วันนี้เราพามาเก็บมะม่วงเบาหลังบ้านกันค่ะ นี่เลย ลูกกำลังน่าทานมากๆ แนนจะเก็บตั้งแต่ตอนที่เขายังเล็กๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แก่กว่านี้เม็ดเขาจะแข็งแล้วเราจะผ่ายากค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไปเยอะๆเลยนะคะ จะเอาไปให้คุณแม่ดองค่ะ ทำมะม่วงเบาดองกันนะคะ แล้วก็ทำมะม่วงเบากะปิหวานด้วย นี่เลยคว้ามาทั้งพวง แต่ว่าพวงนี้ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวเราเด็ดเอาแค่ลูกเดียวก่อน ลูกประมาณนี้นะคะ ที่แนนเก็บก็อาจจะเล็กไปหน่อย แต่แนนว่ามันหั่นกำลังดีเลย ได้มะม่วงเยอะแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ กลับมาบ้านแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำคือเอามะม่วงแช่น้ำเพื่อล้างยางออกก่อนนะคะ และตอนนี้แนนกำลังจะเอามะม่วงไปทำกะปิหวานค่ะ เลยต้องหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ แล้วก็เอาเม็ดข้างในออกด้วยนะคะ เพราะเม็ดข้างในมันขมมากเลยกินไม่ได้ค่ะ เราก็หั่นสักสองสามลูกก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยวมากจริงๆค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำกะปิหวานค่ะ นี่เลยเอากะปิใส่เลยในถ้วยค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ จากนั้นก็ยียียีกะปิให้เข้ากับน้ำตาลนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะ นี่ค่ะทำไปเรื่อยๆ แต่แนนว่าน้ำตาลน้อยไปหน่อยนะ อันนี้ต้องใส่พริกด้วยค่ะ จะได้เพิ่มความแซ่บให้กับมะม่วงกะปิหวานของเรา เติมน้ำตาลหน่อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะกะปิหวานมะม่วงเบาของแนน น่าทานไหมเอ่ย มะม่วงนี่ก็ปลอดสารพิษนะจากหลังบ้านเลย เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ เอ้ยน้ำลายไหล งำเปรี้ยวตาปิดจ้า เปรี้ยวจริง confirm อื้อหือ ขนาดพากย์อยู่ยังกลืนน้ำลายตามเลยนะเนี่ย ขออีกคำ ขออีกคำ งำ อื้อหือ ใครที่ชอบกินเปรี้ยวนะคะ อย่าลืมไปหามะม่วงเบามาทำกะปิหวานทานกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย